แม้พระสงฆ์ครั้งพุทธกาลจะมีเป็นตังเงืดคือกันญาติโยมแม้แต่ญาคู่เนี่ยจะมีคือกันน่ะนะมีความอิจฉาริษยาที่ชาวบ้านไปเฮ็ดดีกับพระรูปอื่นคิดว่าเป็นการแนมขำตนโดยบ่เห็นความสำคัญของโตไป เมื่อเฮ็ดกับพระบ่ได้ก็หันไปเล่นงานกับชาวบ้านเว้าจากระทบชาวบ้านที่อุปถัมภ์ตนมาชาวบ้านก็ต้องปล่อยไปเมื่อถูกพระสงฆ์ลงโทษก็กลับไปขอโทษชาวบ้านแต่ว่าบ่กล้าเข้าหน้าชาวบ้าน เฮ็ดให้โตเองก็เดือดร้อนต้องเพิ่งพระนำกันไปซอยออกนะจึงขอโทษชาวบ้านได้ อันนี้ก็เป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญคือกันที่ความอิจฉาริษยานั้นแต่แม้นว่ามันเกิดขึ้นกับผู้ใดก็เฮ็ดให้ผู้นั้นถึงตาฮ้อน ต้องเดือดร้อนวุ่นวายต้องงุนง่านงุดหงิดดิ้นไปหาความสุขบ่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นทางเงึด เป็นเรื่องเหลือเฟือว่าซั่นไป ว่ามันมีเหตุการณ์จังซี่เกิดขึ้นแม้แต่ในสมัยพุทธกาลก็เกิดขึ้นแล้วเด้ เรื่องเพราะอิจฉาจึงตาฮ้อนเนี่ยญาติโยมเนาะ เรื่องที่กำลังสิเว้าเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น อยู่ นครมัชฌิกาสันทะ และก็เมืองสาวัตถี คือในปัต ใน เมืองที่วางอะไรในมัชฌิกาสันทนครน่ะนะ มีคฤหบดีผู้หนึ่ง เรามีชื่อว่าจิตตะคฤหบดี เมื่อหนึ่ง คฤหบดีนั้นเห็นพระมหานามเถระผู้เป็นองค์หนึ่งในพระปัญจวัคคีย์เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในเมือง เกิดศรัทธาเลื่อมใสในอิริยาบถและในสมณสารูปของเพิ่นก็เลยรับบาตรและก็นิมนต์ให้เพิ่นไปฉันอยู่บ้านของตน เมื่อพระเถระเพิ่นฉันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้นิมนต์ให้เพิ่นแสดงธรรมให้ฟัง ในขณะที่ได้ฟังเทศนาจิตตคฤหบดีก็ได้ทรงจิตไปตามกระแสเทศนาและก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย ต้องการที่สิทำบุญให้ยิ่งขึ้นไปอีกก็เลยได้ถวายสวนอัมพาตกวันของตนแด่พระเถระเพื่อที่สร้างเป็นวัด เมื่อพระเถระรับแล้วก็ดำเนินการสร้างเป็นสังฆารามขึ้น วัดนั่นเมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ชื่อว่าวัดมัชฌิกาสัน เป็นวัดที่ใหญ่โตเป็นสถานที่เปิดไว้สำหรับภิกษุผู้มาจากทิศทั้งสี่โดยมีพระสุธัมมเถระเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก พระสุธัมมเถระเป็นช่างก่อสร้าง ไปรับบิณฑบาตที่บ้านจิตตคฤหบดีเป็นประจำ จิตตคฤหบดีก็มีความศรัทธาและก็ไว้ใจพระสุธัมมเถระในหลาย เมื่อนิมนต์พระสงฆ์หรือว่าเชิญผู้ใดไปวัด เอ่อที่ที่ บ่บอกพระเถระก่อนนี่ก็เป็นบ่มี ต่อมาบัด พระเถระหลายรูปนำกันบ่ว่าสิเป็นท่านพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัจจายนะพระอุบาลีหรือพระอานนท์พระลาหุน ได้เที่ยวจาริกเรื่อยไปจนกระทั่ง ไปฮอดมัชฌิกาสันทนคร จิตตคฤหบดีโห่ข้าวกันดีใจได้ไปหาพระมหาเถระทั้งหลายฮอดหม่องพักและก็นั่งณที่สมควรด้านหนึ่ง พระสารีบุตรเพิ่นก็ได้กล่าวธรรมีกถาแนะนำจิตตคฤหบดีให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงเป็นที่ปลาบปลื้มใจแก่คฤหบดีเป็นอย่างยิ่ง จึงได้กราบนิมนต์พระมหาเถระกับพระสงฆ์ทั้งหมดไปฉันที่บ้านของตนในมื้อวันรุ่งขึ้น เมื่อเพิ่นรับแล้วก็กราบลาไปที่วัดของตนนิมนต์พระสุธัมมเถระไปฉันที่บ้านน้ำพระสุธัมมเถระคิดยังน้อยใจว่า เมื่อก่อนนี่จิตตคฤหบดีเนี่ยประสงค์ที่นิมนต์พระหรือว่าเชิญผู้ใดต้องมาบอกเข้าก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้คฤหบดีบ่บอกเข้าก่อนไปนิมนต์พระมหาเถระอาคันตุกะ อันนี้มันเป็นการข้ามหน้าข้ามตาเฮา แสดงว่าลบหลู่เมินเสยบ่พอใจในโตเฮา จึงเกิดอารมณ์โกรธเครียดบ่พอใจคฤหบดีเห็นว่าไปเอาใจพระอาคันตุกะหลายกว่าตนซึ่งตนย่อมบ่ได้จึงบ่ยอมรับนิมนต์ ที่เกิดจังสี่ก็ย้อนเกิดความอิจฉาในพระมหาเถระที่มันอยู่ในใจ แม้จิตตคฤหบดีสินิมนต์หลายเทื่อด้วยความเคารพก็ยังปฏิเสธคือเก่า คฤหบดีจึงเกิดว่าท่านสิรับนิมนต์หรือว่าบ่รับนิมนต์ก็เฮ็ดอีหยังให้เฮาบ่ได้ ก็เลยได้กราบลาออกไป ด้วยความบ่พอใจที่คฤหบดีต้อนรับและเอาใจพระมหาเถระทั้งหลาย คือจังกับแนมขามบ่เห็นความสำคัญของเจ้าของ เหตุให้พระสุธัมมเถระ เกิดความหงุดหงิดแต่ว่าก็เฮ็ดอีหยังพระมหาเถระทั้งหลายบ่ได้ จึงว่าในวันรุ่งขึ้น คิดว่านี่ละ ถ้าแม่นว่า เฮาบ่ไปก็สิบ่ฮู้ว่าคฤหบดีจัดอีหยังถวายพระอาคันตุกะบ้าง จำต้องไปเบิ่งให้มันฮู้ให้มันแน่ ก็เลยถือบาตรไปบ้านของคฤหบดีตั้งแต่เช้าๆก่อนที่พระมหาเถระทั้งหลายสิไปฮอดไปถึง จิตตะกหบดี ก็ออกมาต้อนรับและก็นิมนต์ให้เขาไปนั่ง แต่ว่าพระสุธรรมเถระปฏิเสธว่าบ่บ่นั่งบัดนี้ที่ออกไปบิณฑบาต และก็ย่างไปเบิ่งอาหารที่เขาจัดไว้เมื่อเห็นอาหารและสิ่งของอันประณีตอย่างหลวงหลายก็ทนเบิ่งทนดูบ่ได้ ยิ่งเกิดความอิจฉาคับแค้นใจหลายขึ้น ก็เลยได้เว้าเสียดสีก็เลยหบดีว่ายังขาดของสำคัญอย่างหนึ่งไป ก็เลยหบดีก็ถามว่าขาดอีหยังน้อยยะคู่ขาดอีหยังว่า พระสุธรรมเถระก็ว่าว่าสิ่งสำคัญที่ขาดไปนี่ก็คือขนมแดกง่า สิ่งที่ขาดนี่คือขนมแดกง่า ขนมแดกง่า เว้ากระแทกแดกดันน่ะนะ จิตตคฤหบดีพอได้ยินจังสันจะรู้ว่าพระสุธรรมเถระนี่เว้าเสียดสีตน จึงเว้ายังนอบน้อมบอกว่าท่านขอรับท่านขอรับ เมื่อพระพุทธพจน์ก็มีทั้งหลวงหลายแต่ท่านบ่ได้เว้าบ่ได้กล่าวพระพุทธพจน์เลย กลับมากล่าวว่าขนมแดกง่า ท่านขอรับเรื่องเคยมีมาแล้ว พ่อค้าทั้งใต้ได้ไปค้าขายกับภาคตะวันออกพวกเขานำแม่ไก่มาจากหม่องนั้นต่อมาแม่ไก่นั่นไปสมสู่กับพ่อกาและก็ออกลูกมา เฝ้าที่ลูกไก่นั่นที่ห้องยังกากลับห้องเป็นเสียงกาปนกับไก่ เฝ้าที่ต้องการขันยังไก่กลับขันออกมาเป็นเสียงไก่ปนกับเสียงกาอันนี้เป็นจังไดกับจังสันละ เมื่อพระพุทธพจน์มีอย่างหลวงหลายแต่ว่าพระคุณเจ้าจับมาเว้าอีหยังว่าขนมแดกง่าขนมแดกง่าว่า พระเถระพอได้ยินจังสันก็โกรธลืมโทรบอกก็เหลือบดีไปบอกว่าเขาเหลือบดีเออท่านนี่มัดดาอาตมาได้เนี่ยนั่น เออเป็นวัดของท่านอาตมาบ่อยู่แล้วว่านั่นเบ้ยเนี่ยมาดามาเว้ามากระทบกระเทียบมากระทบเนี่ยเออบ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ววัดของท่านบ่อยู่แล้วละว่านั่น แม้ก็เหลือบดีสิทัดท่านเพื่อให้อยู่ต่อไปกับบ่ยอม จึงได้เดินทางไปเมืองสาวัตถีเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์และก็กราบทูลเล่าเรื่องที่ตนกับกฤหบดีเนี่ยเว้าต่อกันและกัน พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วก็ทรงตำหนิพระสุธรรมเถระอย่างยืดยาวว่าเฮ็ดบ่เหมาะบ่สมบ่ควร อันนั้นบ่แม่นจิตของสมณะใส่บ่ได้บ่ควรเฮ็ดบ่ควรทำ จิตตคฤหบดีเนี่ยเป็นอุบาสกผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสมั่นคงเป็นทายกผู้ให้เป็นกัปปิยการกเป็นลูกศิษย์เป็นผู้บำรุงสงฆ์เหตุใดจึงไปเว้ากดเว้าคมด้วยถ้อยคำที่ต่ำช้า การเหตุการณ์ทำจึงสี่บ่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของปวงชนที่ยังบ่เลื่อมใสเลย จากหัน ก็ทรงรับสั่งให้สงฆ์เนี่ยทำปฏิสารานิยกรรมก็คือการให้ระลึกถึงความผิดแก่เธอให้เธอไปขอโทษจิตตคฤหบดีซะจึงสิม่อมจึงสิพ้นโทษ พระสุธรรมเถระกบากหนากลับไปที่มัทธิกาสันทนคร แต่ว่ากะละอายเก้อเขินบ่กล้าเข้าไปหาจิตตคฤหบดีเพื่อขอโทษก็เลยกลับไปเมืองสาวัตถีอีก พระสงฆ์ก็มาถามพระสุธรรมเถระว่าได้ขอโทษจิตตคฤหบดีแล้วหรือยัง เมื่อพระเถระบอกว่ายังยังยัง ก็เลยไปกราบทูลเรื่องแด่พระพุทธองค์ พระบรมครูศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นทรงทราบล่วงหน้าอยู่แล้ว ว่าพระสุธรรมเถระนี่บ่กล้าขอโทษจิตตคฤหบดี แต่ว่าทรงต้องการให้พระสุธรรมเถระผู้กระด้างด้วยทิฏฐิมานะให้คลายทิฏฐิมานะลงด้วยการให้เดินทางไปกลับสามสิบโยชน์ก็เลยให้ไปด้วยตัวเองเมื่อเธอได้คลายทิฏฐิมานะออกไปหลายแล้วกลับมาก็เลยเอิ้นเธอมาแล้วก็ได้ตรัสสั่งสอน สั่งสอนพระสุธรรมเถระนั่นล่ะ บอกว่าเนี่ยสุธรรมเอ้ยสุธรรมเถระเอ้ยธรรมดาสมณะนี่บ่ควรทำมานะความถือโทและกับความริษยาว่าวัดของเฮาวิหารของเฮาจีโยของเฮาอุบาสกของเฮาอุบาสิกาของเฮาเพราะว่าเมื่อสมณะทำจังกันเรากิเลสมีความริษยาและมานะเป็นต้นมันก็สิเจริญขึ้น อย่าไปคิดว่าอันนั้นก็ของเฮาอันนี้ก็ของเฮานี่ญาติโยมของเฮาอย่าไปเฮ็ดจังซั่นนั่นล่ะเออพอเฮ็ดจังซั่นแล้วกิเลสนี่ความริษยามานะนี่มันสิเจริญขึ้นได้ พอพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสจังซั่นแล้วเพิ่นก็ได้ตรัสเว้าเป็นการสั่งสอนพระสุธรรมเถระนั่นล่ะบอกว่าภิกษุพาลเนี่ยมักปรารถนาความสรรเสริญในสิ่งที่ตนบ่มีจริง ความหอมล้อมในหมู่ภิกษุความเป็นใหญ่ในอาวาสและการบูชาในตระกูลของคนเหล่าอื่น ภิกษุพาลย่อมมีความดำริว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสองฝ่ายจงเข้าใจว่างานที่เฮ็ดที่ทำเสร็จแล้วเป็นเพราะอาศัยเฮาผู้เดียว คฤหัสถ์และบรรพชิตเหล่านั้นจงอยู่ในอำนาจของเฮาผู้เดียวในบรรดากิจน้อยใหญ่ทั้งหลายบ่ว่ากิจอีหยังอีหยังก็ตาม ความอยากและความถือโตของเธอย่อมขยายโตขึ้น จากนั้นพระบรมศาสดาก็ได้ทรงเธอไปขอโทษจิตตคฤหบดีกับพระอนุทูตรูปหนึ่งเพื่อเป็นมูและก็เป็นสักขีพยาน พระสุธรรมเพิ่นจึงกล้ากลับไปเมื่อไปหอดไปถึงบ้านของคฤหบดีแล้วพระสุธัมมเถระก็ได้เฮ็ดขึ้นอาบัติในข้องจักษุของคฤหบดีแล้วก็กล่าวคำขอโทษคฤหบดีก็ยกโทษให้ เธอก็พ้นจากโทษปฏิสารานิยกรรมจากนั้นก็ตั้งอยู่ในความบ่ประมาทตั้งใจบำเพ็ญธรรมตามพระโอวาทของพระบรมศาสดาโดยสองสามมือต่อมาเธอก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา เห็นบ่ล่ะญาติโยมเมื่อความอิจฉามันเบิดไปความอิจฉาลิษยามันเบิดไปความตาห่อนมันก็เบิดสิ้นจังที่ นายโคบาลชื่อว่านันทะในกรุงสาวัตถี เป็นคนมั่งคั่ง เล่านี่มีทรัพย์หลายมีสมบัติหลายรักษาฝูงงัวของคฤหบดีชื่ออนาถบิณฑิกะอยู่ เพิ่นว่า นายนันทโคบาลนั่นลบหลีกความบีบคั้นแห่งพระราชาด้วยความเป็นคนเลี้ยงงัว เชื่อจังกับสดินเกนิยะลบหลีกความบีบคั้นแห่งพระราชาด้วยเพศบรรพชิต รักษาขุมทรัพย์ของตนอยู่ เขาถือเอาปัญจโครสตลอดกาลสมควรแก่การ ก็คือตามกำหนดเวลา มาสู่สำนักของท่าน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีมาพบพ่อพระศาสดาฟังธรรมจะชวนวิ่งว่อนพระศาสดาเพื่อต้องการให้เสด็จมาสู่ที่อยู่ของตน พระศาสดาก็ทรงรอความแก่กล้าแห่งญาณของเขาอยู่ บ่เสด็จไป พอทรงทราบความที่เขาเป็นผู้มีญาณแก่กล้าแล้วเมื่อนั้นอันภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่แวดล้อมแล้วก็เสด็จไปอยู่ ทรงแวะจากหนทางประทับนั่งแล้วที่โค่นต้นไม้หม่องหนึ่ง ซึ่งใกล้สถานที่หม่องอยู่ของเขา นายนันทะไปสู่สำนักของพระศาสดาถวายบังคม กระทำปฏิสันถานนิมนต์พระบรมศาสดาแล้วก็ได้ถวายปัญจโครสทานอันประณีตแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานสิ้นเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ดพระศาสดาทรงกระทำอนุโมทนาให้เสร็จแล้วตรัสอนุปุปิกถาโดยทานกถาเป็นต้น ในเวลาจบกถานายโคบาลสื่อนันทะตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล รับบาตรของพระศาสดาตามทรงเสด็จพระศาสดาไปไกล เมื่อพระศาสดารับสั่งให้กลับด้วยพระดำรัสว่าอุบาสกอุบาสกจงหยุดเถิด ถวายบังคมพระศาสดากกลับ ลำดับนั้นนายพรานผู้หนึ่งได้แทงเขาให้ตาย พวกภิกษุผู้มาข้างหลังเห็นแล้วก็เลยไปกราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นายโคบาลซื้อนั่นพระถวายมหาทานตามทรง เสด็จแล้วก็กลับ เถิกนายพรานขาตายเสียแล้วก็เพราะความที่พระองค์เสด็จมาแล้วในหม่องนี้ ถ้าว่าพระองค์สิบ่ได้เสด็จมาแล้ว ความตายสิบ่มีแก่เขาเลยเนี่ยย้อนพระพุทธเจ้ามานี่ละเฮ็ดให้นายโคบาลนั่นพระนี่ตายว่าซั่นเออพวกพระสงฆ์องค์เจ้าครับไปกราบทูลกราบทูลบอกว่า นายโคบาลนั่นพระตายนี่ก็ย้อน ย้อนพระองค์นี่ละย้อนพระพุทธเจ้านี่ละเสด็จมาว่าซั่น พระศาสดาเพิ่นก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อเฮามากก็ตามบ่ได้มากก็ตาม เชื่อว่าอุบายเป็นเครื่องพ้นจากความตายของนายนั่นพระนั่น แม้ผู้ไปอยู่สู่ทิศใหญ่สีสู่ทิศน้อยสีย่อมบ่มี ย้อนว่าจิตตอนนั้นซึ่งตั้งไว้ผิดแล้วอันเป็นภัยภายในของสัตว์เหล่านี้ย่อมทำความพินาศจิบหายที่พวกโจรหรือว่าพวกคนจองเว้นสีเฮ็ดสีทำให้บ่ได้ พ่อพระพุทธเจ้าเป็นตรัสจังซี่ก็ได้กำชับได้ตรัสพระคาถาว่าจิตซึ่งตั้งไว้ผิดแล้วพึงทำเขา พึงทำบุคคลนั้นให้เลวทรามยิ่งกว่าความพินาศจิบหายที่โจรเห็นโจรหรือว่าคนจองเว้นเห็นคนจองเว้นทำแก่กันนั่นเสียอีก โจรเห็นโจรญาติโยมสุโภโสคนพึงทำความจิบหายนั้น อันใดแก่โจรหรือว่าคนจองเว้นนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอธิบายไว้ เป็นบอกว่าโจรผู้มักประทุษร้ายต่อมิตรผู้หนึ่ง เมื่อผิดในบุตรภรรยาหน้าให้งัวและควายเป็นต้นของโจรผู้หนึ่ง โจรผิดต่อโจรใดเห็นโจรแม้นั่นซึ่งผิดอยู่ในตนจังสั้นนั่นละจะหรือว่าคนจองเว้นเห็นชนผู้ปลูกเว้นกันไว้ด้วยเหตุบางอย่างนั่นละ ซึ่งก็คือว่าผู้จองเว้นคือว่าพึงทำความพินาศจิตหายอันใดแก่โจรหรือว่าคนผู้จองเว้นนั้น ก็คือพึงเบียดเบียนบุตรและภรรยาของโจรหรือว่าคนจองเว้นนั้น พึงทำสิ่งของต่างๆมีหน้าเป็นต้นของโจรหรือว่าคนจองเว้นนั้นให้จิบหายหรือว่าพึงปลงโจรหรือว่าคนจองเว้นนั้นจากชีวิต เพราะความที่ตนเป็นคนโหดร้าย ก็คือเพราะความที่ตนเป็นคนทารุณ จิตคือว่าตั้งไว้ผิดเพราะความเป็นจิตตั้งไว้ผิดในอกุศลธรรมบทสิบเพิ่งทำเขาให้เลวทรามยิ่งกว่าความพินาศจิตหายนั้น ก็คือทำบุรุษนั้นให้เป็นผู้ลามกกว่าเหตุนั้น จึงอยู่โจรก็ดีคนจองเว้นก็ดีมีประการดังที่ได้เว้าแล้วเพิ่งยั่งทุกข์ให้เกิดหรือว่าเพิ่งทำความสิ้นไปแห่งชีวิตแก่โจรหรือว่าแก่คนจองเว้นได้ในอัตภาพนี้ก็เท่านั้น ส่วนจิตนี่ซึ่งตั้งไว้ผิดในอกุศลกรรมบททั้งหลายย่อมยั่งบุคคลให้ถึงความพินาศจิตหายในจิตธรรมปัจจุบันบ้าง สัตว์ไปในอบายคือสัมปรายะบ้าง ย่อมบ่ให้ยกหัวขึ้นใน ให้ได้ผู้หลักในพันอัตภาพได้ ในเวลาที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสพระธรรมเทศนาจบลง คนจำนวนหลวงหลายบรรลุอริยผล มีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีประโยชน์แก่มหาชนเห็นบ่ละออกสัญญาจอมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่เนาะเออเพิ่นเว้าเพิ่นสอนธรรมะนี่ล่ะเออจึงว่าเออความโกรธความเกลียดคือกันอย่าไปโกรธอย่าไปจองเว้นจองกรรมกับผู้ใดจังซั่นละแผ่เมตตาน่ะดีที่สุดญาติโยมเนาะโลโกปัตถัมพิกามเมตตานี่ล่ะเมตตาธรรมคำจุนโลกอย่าไปอิจฉาริษยาผู้ใดนะ ความอิจฉาริษยามันเป็นเครื่องทำลายโลกเป็นสิ่งที่เสียให้โลกวิบัติญาติโยมสุปุสุคนเพราะอิจฉามันจึงตาห้อนอย่างนั้นล่ะ เพราะฉะนั้นเออเฮาอย่าไปอิจฉาริษยาเขาแม่นบ่เออเรื่องอีหยังเฮาสิไปอิจฉาเขาเมื่อบ่อาจสิยินดีกับเขาได้ก็นิ่งเฉยซะเฮ็ดเป็นบ่ฮู้บ่ชี้ซะ ก็บ่ต้องมีหยังมาติดค้างอยู่ในใจแม่นบ่ล่ะญาติโยม อย่าไปอิจฉาริษยาเขา ส่วนใหญ่เด้บัดนี้ส่วนหลายเด้เมื่อคน นี่แหละคนเฮาผู้เป็นปุถุชนนั่นล่ะบางเทื่อกันนี่ละเห็นผู้อื่นได้ดีแล้วมักสิแนมว่าเออเขาบ่ควรได้ที่เขามีที่เขาได้ย้อนจังสั้นย้อนจังซี่ไปอิจฉาริษยาเขาจังซั่นนะที่จริงแล้วบ่ต้องบ่ต้องไปอิจฉาริษยาเขาแม่นบ่ล่ะญาติโยมอยู่บ่เหมาะแม่แม่อยู่บ่เหมาะแม่แม่เนี่ยเพิ่นว่าเนี่ยเพราะว่าความอิจฉาริษยานั่นถ้าแม่นว่ามันเกิดขึ้นกับผู้ใดแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ผู้นั้นตาฮ้อนเด้ ต้องเดือดร้อนต้องวุ่นวายต้องงุดหงิดต้องงุนง่านหาความสุขบ่ได้แม่นบ่ล่ะญาติโยมเออเรื่องบ่แม่นเรื่องเจ้าของซ้ำเออนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหาเหาใส่หัวเออมันสิลักษณะจังซั่นเด้บ่แม่นเรื่องของเฮาเออเนี่ยเห็นบ่ล่ะอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับเขาเห็นบ่ล่ะอย่าไปยุ่งกับเขา ส่วนหลายแล้วคนเฮาเนี่ยมักเออมักอยากไปยุ่งเรื่องผู้อื่นใจสละ เนาะเออมันเป็นจังการเนาะโอ้ยจังแม่นคักนี่เออชีวิตนี่ก็ได้เนาะเอานี่ล่ะเบิ่งเจ้าของเบิ่งเจ้าของดูแลเจ้าของนั่นล่ะเอออีหยังต่างๆมันอยู่ที่เฮานั่นล่ะญาติโยมสุปุโสคนเออเพราะฉะนั้นก็ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อแล้วเฮาก็สิเห็นความเป็นจริง ของชีวิตของจิตใจการดำรงตนปฏิบัติโต